สวัสดีค่ะกบัวทองแห่งเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ TORSAENG เจ็ดค่ะ
โอเควันนี้เรามาพูดถึงข้อพระคัมภีร์เนาะสำรวจชีวิตพระเยซูกันนะคะ เราพูดถึงเรื่องของโยเซฟกับมารีดีกว่าตั้งแต่มัทธิวเนาะเอ่อข้อพระคัมภีร์มัทธิวหนึ่งนะคะสิบแปดถึงยี่สิบห้าตอนที่ มารีเขาแบบท้องพระเยซู
อืม
อ่าคราวนี้ในสถานการณ์นั้นน่ะคือมารีเนี่ยตั้งครรภ์ โดยที่ เอ่อมั่นแล้วแต่ยังไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันอ่ะณจังหวะนั้นน่ะ ในสมัยนั้นด้วยโยเซฟเองอ่ะเขาก็ มันถือว่าเรื่องที่แบบแปลกมากๆแล้วก็แบบผิดศีลธรรมเลยถ้าเกิดว่าเราท้องก่อนที่เราแต่งงานถูกไหม
ยังไงนะเอาใหม่ดิเตรียมหน่อย
อ่า
เออใช่ เขาก็เลย กะว่าจะแบบแอบแอบถอนหมั้นลับหลังอืมแต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะพระเจ้าก็ส่งเขาเรียกว่าไงทูตสวรรค์มาบอกโยเซฟแล้วก็มารีว่าโอเคอันเนี้ยคือเอ่อบุตรที่จะเกิดมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
อืม
อ่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็รับมาถ้าเป็นน้องเฟิร์น
อืม
เป็นมารีตอนนั้นเลย
เป็นมารี
เรา เออเราจะรู้สึกแบบยังไงก่อน
อืม
ถ้าเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ก็อาจจะตกใจว่าแบบ ฉันไม่ได้ทำอะไรแต่ทำไมถึงมี เด็กเกิดมาในท้องเราได้อะไรอย่างนี้ใช่ก็อาจจะตกใจตอนแรกอ่าแต่ถ้าเกิดแบบเรารู้สึกว่า
เออ เออ อืม
เฮ้ยพระเจ้าแบบ พูดอะไรกับเราหรือมีแบบทูตสวรรค์หรือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์แบบบอกเราจริงๆว่าแบบเออนี่คือแบบแผนการของพระเจ้านะก็
อืม
น่าจะ ดีขึ้น <laughs> ค่ะ
ถ้าเกิดตอนนั้นถ้าไม่บอกเลยก็คืองงมาก
ก็จะตกใจว่าเอ๊ะมันได้ยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไงเออ
อืม สุดยอดเลยเอาถ้าเกิดว่าตอนนั้นน่ะโอเค สมัยนั้นเนาะมันมันก็ค่อนข้างตกใจ แล้วน้องเฟิร์นคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ทั้งมารีแล้วก็โยเซฟอะเขา รู้สึกยอมรับและมั่นใจใน ในบุตรที่เขากำลังตั้งครรภ์อยู่
เราเฟิร์นว่าเป็นเพราะว่าเขามีความเชื่อแล้วก็เหมือนคือ เขารู้ว่านี่คือแผนการของพระเจ้า แล้วเขาก็เลยเหมือนไว้วางใจว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่
อืม
เป็น มันทุกอย่างที่เขาทำก็คือถูกต้องแล้วแบบนี่คือแบบแผนการของพระเจ้าจริงๆค่ะ
ต้องมีความเขาเรียกว่าไงไว้วางใจ
ไว้วางใจพระเจ้า
สูงมากๆเนาะใช่ต้องมีทูตสวรรค์มาบอกอ่ะแล้วคำถามข้อสุดท้ายเนาะ การเชื่อฟังพระเจ้าของมารีแล้วก็โยเซฟในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ที่แบบมันผิดปกติมากๆเลยอ่ะเออ สอนเรายังไงว่าเราอ่ะ จะต้องเชื่อฟังในสิ่งที่แปลกๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอย่างเงี้ยเออยังไงแม้เราจะแบบอาจจะไม่เข้าใจบริบททั้งหมด เออ
อืม
เรื่องนี้สอนอะไรน้องเฟิร์นบ้าง
เฟิร์นเหรอ อืมเหมือนเราก็คือเหมือนอยากจะให้เราที่จะไว้วางใจพระเจ้าจริงๆว่าพระเจ้าเนี่ยคือพระผู้สร้างแล้วพระเจ้าทรงรู้พระเจ้าเนี่ยสร้างเราแต่ละคนเลยเราก็พระองค์ทรงรู้ว่า รู้รู้ทั้งชีวิตของเราอะบางทีอะเราเรามีความรู้แค่นี้เราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยสิ่งไหนคือดีที่สุดหรือว่ามันแผนการของพระเจ้าจริงๆแล้วแบบมันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เราเห็นนะตอนนี้ด้วยซ้ำแต่พระเจ้าคือเห็นแบบ
อืม
whole journey แล้วคือแบบ
ภาพรวมทั้งหมดอืม
เออพระเราคือพระเจ้าก็คือเหมือนแบบโอเค สิ่งนี้มันอาจจะไม่ไม่เห็นภาพนะตอนนี้นะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันคือแบบหมายสำคัญยิ่งใหญ่ของพระองค์
สุดยอดเลยคือพูดง่ายๆคือว่าเราอย่าไปมองแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
อ่า
แต่ว่าพระเจ้าอ่ะได้วางแผนภาพรวมไว้หมดแล้วนะคะอ่าสรุปโดยรวมอ่ะก็คือจากข้อพระคัมภีร์ข้อนี้นะคะมันก็ทำให้อย่างที่น้องเฟิร์นบอกเนาะคือเราไว้วางใจพระเจ้าแล้วเราก็ต้องคอยฝึกฟังเสียงพระเจ้าด้วยนะคะแล้วก็อธิษฐานไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ากับมารีกับโยเซฟเขาก็จะคอยอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเสียงของพระเจ้าเนาะเราก็ต้องอ่านพระคัมภีร์ด้วยเพื่อที่จะ recheck กับตัวเองว่าอ่ะเนี่ยคือสิ่งที่พระเจ้าเขียนไม่ได้ขัดต่อพระคัมภีร์แล้วก็สิ่งที่เราได้ยินเนี่ยไม่ได้ขัดต่อพระคัมภีร์เนาะ สรุปง่ายๆคือเราตอบสนองสองอย่างนะคะก็คือหนึ่งเชื่อฟังนะคะแล้วเราจะได้พระพรตามแผนการของพระเจ้านะคะและอย่างที่สองถ้าเราไม่เชื่อฟังเราก็จะ
ใช่
<laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคน
โอเค
บ๊ายบายพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ
เข้าใจฟังค่ะ